นี่คือของที่จะแจกให้เด็กทั้งหมดเลยนะคะ เช้านี้ ยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังเหลืออยู่ข้างนอกอีก ข้างในยัง
หมดแล้วยัง
สองอย่างหยิบเลยจ้า ยกมือขอบคุณด้วยนะลูกนะ จ้าเอาหยิบเลย ยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับผม
ว่าไงลูก
น่าจะคันนะ
นอนก็ให้มันแช่เช้าอาบให้มันแช่3 วันน่าจะยุบนะ เอานั่นแหละไปหาหมอก็ไม่หายหรอก เอา
วันนี้คนละสองอย่างสองอย่างนะจ๊ะ เอาได้แค่คนละสองอย่างนะลูกนะ
แล้วมันจะเกาไป
แบ่งให้คนที่มาที่หลังด้วยลูกหยิบสองอย่างเลย
เอาไปลูกหยิบมาเลยลุงแจกไปหยิบมาเลย
ยกมือขอบคุณด้วยนะคร
เอาเลยัให้น้องกระดานไปเลยเขาดอก
บ ครับผมได้เหรอครับผมอย่างนะลูกนะ
ไปหยิบเอาเลยลุงแจกลูกเอาเลย
ได้คนละสองอย่างนะลูกหยิบเลย คนละสองอย่างสองอย่างลูก
เออวันนี้
จ้า
ฉันไม่มีมือ
เอาเลยคนละสองอย่างสองอย่างลูกมา
หยิบเอาเลยลูก
เอาหยิบเลย
วันนี้ลุงแจกกันแล้ว
สองอย่างสองอย่างลูก
เอาไหน เอานี้เหรอ
เอาหยิบเลย
เดี๋ยวเอาอันแดงๆนู้น เหรอ
เข้าไปทำอะไรอ่ะ
เอาฮอทดอกด้วยไหมนึงก็ได้นะ
เออ
แล้วรองเท้าไม่ใส่ไง เขาใส่อย่างนี้เหรอโรงเรียนอ่ะ เอาหยิบเลยลูกหยิบเลยลูก
คนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยค่ะ คนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยลูกอยากกินอะไรหยิบเลยนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาจ่ายลูก
วันนี้มีคนใจบุญทำบุญอีกแล้วจ้าได้คนละสองอย่างนะลูกนะเทรวมกันเลย
ตัวใคร
จ้า ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับคนใจบุญเขาจะได้มีกำลังใจนะ
มาลูก
น้องเอาอะไร
เอาสองอย่างสองอย่างหยิบเลยนะจ๊ะ
เอาอะไรคะ อันนี้เหรออ๋อมาสามเกียร์ก่อน
ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
จ้าจ้า
จ้า เอาฮอทดอกไม้นึงก็ได้
หลังเยอะนะ เหมือนไม้มา ให้ไม้ไม่เป็นต้นบ้าน ทีนี้ก็บอกยังไม่ได้ปิดเลย ดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาบอกว่านี่
เอากินอะไรหยิบมาแล้วคนละสองอย่างแล้ว ยกมือขอบคุณด้วยลูกอ่ะ
ไอ้ กระเป๋าไม่สีเลย
หยิบเลยนะคะคนละสองอย่างลูกหยิบเลยได้คนละสองอย่างช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
กระเป๋าก็ไม่สี
เอาอะไรหยิบเลยนะลูกฮอทดอกอะไรก็ได้สองอย่างสองอย่าง แจกนะจ๊ะได้คนละสองอย่างลูก หยิบเลยสองอย่างสองอย่างแจกจ้ามีคนใจบุญเขาอันนี้แล้ว เอาไปหยิบช้อนเองนะลูกนะ มีคนใจบุญเขาทำแล้วนะ กินฟรีเลยลูกคนละสองอย่างสองอย่าง พี่กระเป๋าไม่ได้ปิดลูก เอายกมือขอบคุณด้วยพี่ ครับผม เอาอะไรหยิบเลยลูกคนละสองอย่าง เอาครับผม แล้ว ผม สองอย่างลูก แล้วก็ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ครับผม เอาอันไหนอีกอย่างนึง เทรวมกันเลยลูกช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะอย่างสองอย่างหยิบเลยนะจ๊ะ คนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับ คนละสองอย่างสองอย่างลูก เอาอยากได้ไหนหยิบเลยวันนี้มีคนใจบุญทำบุญให้ลูก
เร็วเก็บ
อ้าวหยิบเลยนะคะคนละสองอย่างสองอย่าง เอาได้เลยหยิบเลยลูกคนละสองอย่างนะลูกนะจะไปใส่น้ำจิ้มเองเลย ยกมือขอบคุณด้วยลูก นะครับครับผม หยิบได้คนละสองอย่างนะลูกเนาะ เอาอีกอย่างนึงให้น้องด้วยน้องเอาฮอทดอกหรือเอาอะไร
เนี่ยฮอทดอก
ยกมือขอบคุณด้วยนะครับ
เอานี่ไหมเนี่ยลูกเนี่ย
ฮอทดอกไหม
ไปพาน้องไปเรียนไป
ครับผม เอาของอย่างนะ เอานี่ไหม เอานี่ไหม เอาได้คนละสองอย่างลูกหยิบเลย
เรียนไหมมา
ขอบคุณค่ะ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ซื้อลูกชิ้นหน่อย
สองอย่างสองอย่างจ้าหยิบเลยของฟรีนะจ๊ะ
สองอย่างเลยพี่โต หยิบอันไหนได้บ้างอ่ะ
มีคนใจบุญเขาทำบุญนะจ๊ะ
หยิบอันไหนได้บ้างอ่ะพี่โต
อันไหนก็ได้หยิบได้สองอย่างลูกจ้าคนละสองอย่าง
ข้าวเหนียวหรือข้าวสวย
สองอย่างหยิบเลยลูกแล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวนั่งมองอ่ะ
ได้คนละสองอย่างหยิบเลยจ้า เอามาเลยมาหยิบคนละสองอย่างสองอย่างลูกยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
แจกวันนี้แจกลูกหยิบมาเลย หยิบมาเลยลูก วันนี้แจกลูกหยิบเลย
แจกลูกแจกลูก
ไปลูกไปทั้งหมดแล้วแหละหยิบมาเลย
เอา คนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยนะลูกนะ ยกมือขอบคุณด้วยลูก
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนใจบุญเขาจะได้มีกำลังใจมาทำบุญนะหยิบเลยลูกคนละสอง
วันนี้แจกลูกวันนี้แจกเร็วเร็ว
อย่างสองอย่าง เอาหยิบเลยคนละสองอย่าง เอายกมือขอบคุณด้วยนะคะ
วันนี้แจกวันนี้แจกหยิบเลยลูกเร็ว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 
ยกมือขอบคุณคนใจบุญด้วยลูกครับ
ยกมือเลยลูกวันนี้แจกทั้งหมดเลยลูกหยิบมาเลย
เอาแล้วข้อสองอย่างสองอย่างเลยลูก
หยิบมาเลยคนละไม้
จ้า
หยิบเอา
จ้าไปเอาช้อนหยิบเลยได้เลยลูกคนละสองอย่างสองอย่างยกมือขอบคุณด้วยนะลูกนะ จ้า
ครับผมหยิบมาเลยลูก
หยิบเลยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับ
หยิบเอาหยิบเอา คว่ำใส่กันเลยก็ได้ลูก
จากความใจกันเลยลูกครับ
คว่ำ
เอาคนละสองอย่างสองอย่างลูก อ้าวหยิบเลยนะจ๊ะ
เอาหยิบเอาลูกหยิบเอา
เอาละหยิบเลยคนละสองอย่างสองอย่างลูกยกมือขอบคุณหรือยัง
เอาเลยลูกเอาเลยหยิบมาเลย
ครับผม
ข้าวเหนียวก็มีหยิบมาเลยลูก
เอาคนละสองอย่างครับผม
เอาเลยหยิบมาเลยลูก
เอาหยิบเลยนะ
จ้า หยิบเอาลูก
คนละสองอย่างสองอย่างครับ อ้าวสองอย่างสองอย่างหยิบเลยนะครับ ได้คนละสองอย่างลูก
เดี๋ยวเขาพี่จะเข้ามา
คนใจบุญใจกุศลเขาทำบุญมานะ หยิบแล้วช่วยยกมือขอบคุณคนใจบุญด้วยลูก คนละสองอย่างสองอย่างจ้า
หยิบเสร็จแล้วตีกันให้ลุงดูหน่อย
เอาคนละสองอย่างสองอย่างลูกหยิบเลยยกมือขอบคุณด้วยนะ
หยิบมาเลยลูกหยิบเลยเร็วๆวันนี้ลุงแจกทั้งหมดเลยลูกหยิบเอา
แจกมาเลยนะสองอย่างสองอย่างยกมือขอบคุณด้วยลูก
มามามาวันนี้ลุงแจกลูกมาเร็ว
เอาคนละสองอย่าง แจกจ้าคนละสองอย่างสองอย่างลูก
เอาเร็วๆลูกหยิบเอาเร็วจะเอาอะไรหยิบเอาวันนี้ลุงแจกลูก
ขอบคุณครับจ้า คนละสองอย่างสองอย่างยกมือขอบคุณด้วยลูก เอาหยิบเลยสองอย่างสองอย่าง จ้ะ
ดีนะ นี่ลุงแจกลูกลุงแจกหยิบไปเลยสำหรับัสาวๆเนี่ยแปลไว้ก่อนเดี๋ยวโตเป็นสาวเลยค่อยเอาทีหลัง
ขอบคุณด้วยนะครับคร บ ครับ จ้าช้อนอยู่ทางนู้นลูกเทประกบกันเลยก็ได้
อะไร
ขอบคุณครับด้วยลูกครับ
ใส่แล้วนะ
ตาย
ฮะ
เอาคนละสองอย่างสองอย่างหยิบ
เอาแม่
เอาอะไรพี่ป๋อเอาไหนหยิบเลยลูกสองอย่างสองอย่างจะเอาข้าวดอกไม้หนึ่งข้าวมันไก่ถ้วยหนึ่งก็ได้ลูกไป
ไว้ให้หมดเลยได้ไม่ยาก
หยิบเลยเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยนะลูกนะ เอานี้ก็ได้ข้าวดอกไม้หนึ่งก็ได้ลูก
เอาหยิบเอาปอหยิบเอาข้าวมันไก่ก็เอาลูกกินเลยลูก
เอา
ฮอทดอกก็เอา
จะต้องไม่ใช้ใส่ ไอ้นั้นเยอะมาก
ยกมือครับผมด้วยนะ
ยกมือไหว้สวยๆขอบคุณครับพูดด้วย
ครับผม
พี่เกียจฟังไม่หยิบ
จ้าพูดเพราะๆเอาเลยลูกเอาเลยหยิบอะไรก็หยิบเอาเลยลูก
ได้ไหนหยิบเลยจ้า
หยิบเอาเลย
แล้วก็ยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
เอาลูกเอาอะไรลูกเอาฮอทดอกก็เอาลูก
ระวังรถนะลูกนะ
เอาให้น้อง
ขอบคุณครับ
ครับไป เอาไหมลูกเอาก็เอา
เอาให้น้องด้วย
เอาหยิบเอาลูกหยิบเอา
เอาให้น้องนะ
เอาเลยไป
เอาแค่นั้นใช่ไหม
คนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยจ้า
ไปลูกไป
น้องจะเอาขนมปังด้วยเปล่า
เอาอะไรอีกลูก
เอาไหม
เอาอะไร
เอาขนมปังด้วยเหรอเอาไหนได้คนละสองอย่างหยิบเลยลูก
เอาเลยลูกหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย
หยิบเลยคนละสองอย่างไม่ต้องจ่ายตังค์ลูก
หยิบเอาเลยเก็บตังค์ไว้ลูกวันนี้ลุงแจกลูกเก็บไว้
แจกทุกอย่างเลย
เอาเลยลูกประกบไปเลย
จ้า ขอบคุณค่าด้วยนะคะ
สองอันก็ประกบเลยลูก ประกบเลยจะได้ไม่เลอะ
คนละสองอย่างสองอย่างลูก หยิบเลยจ้า
เอาเลยลูกเอาเลยลุงแจกลูกหยิบไปเลย
คนละสองอย่างสองอย่างนะคะ
หยิบไปเลยลูกจะกินอะไรก็หยิบเอาหยิบไปเลย
ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ
เร็วเอาอะไรอีกลูกเร็วลุงแจกวันนี้มาเร็วเร็ว
ขอบคุณค่ะ เอาได้สองอย่างลูกหยิบเลย เอาฮอทดอกก็ได้อะไรก็ได้ถ้วยหนึ่งแล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ
พี่ต้อง
คนละไปแลกในร้านลูกวันนี้พี่ไม่ได้ขายของครับผมด้วยหรอครับ หยิบได้เลยคนละสองอย่างสองอย่างลูก เอาไหนหยิบเลย เอาหยิบเลยจ้า เอาเลยเทประกบเลยก็ได้ลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับคนละสองอย่างลูก
พี่ต้องหัวเอานี่
เอาเทประกบเลยลูกเทเลย เทเลยนะจ๊ะช่วยยกมือขอบคุณด้วยคนใจบุญจะได้มีกำลังใจนะลูกนะครับหยิบเลยค่ะเทประกบเลยนะคะ ค่ะจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะหยิบเลยลูกเอาให้หยิบนะ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะหยิบเลยจ้าหยิบเลยลูก
ไก่ต้มมาเปลี่ยนหรือยัง
ติดตั้งนานแล้ว เอาได้เลยลูกคนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยนะจ๊ะ แล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ เอาหยิบเลยค่ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์ลูกวันนี้มีคนใจบุญเขาทำบุญมาหยิบได้คนละสองอย่างเนี่ย เขายกมือขอบคุณด้วยลูก
ฟรีนะ
ของฟรีลูกยกมือขอบคุณด้วยค่ะจ้าขอบคุณค่ะจ้าค่ะค่ะ ของฟรีนะจ๊ะคนใจบุญใจกุศลเขาทำบุญมาให้แจกให้เด็กๆนะจ๊ะอยากได้ไหนหยิบเลยลูก สองอันเลยเอาให้อิ่มเลยลูก เอาข้าวด้วยก็ได้ข้าวเหนียวเนี่ยเหลือถุงนึง ช่วยยกมือขอบคุณนะครับครับผม มาเอาเลยสองอย่างลูกเอาหยิบเลยจ้าคนละสองอย่างโอ้ยรถลูก อ้าวคนละสองอย่างช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะคนละสองอย่างนะลูกนะหยิบเลยจ้าหยิบเลย คนละสองอย่างลูกหยิบเลยจ้า ของฟรีนะจ๊ะคนใจบุญใจกุศลเขาทำบุญมาลูก
ของฟรีเหรอ
จ้ามีคนใจบุญเขาทำบุญนะ อ้าว
เอาแต่งค่ะ
ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับจ้า ยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ครับเอาได้สองอย่างนะลูกเนาะ เอา <laughs> ไม่มี มีถุงอยู่นี่ จ้ะ มาหยิบเลยคนละสองอย่างสองอย่างลูกตะวันมาเร็ว ได้ฟรีคนละสองอย่างหยิบแล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ เอาหยิบเลยลูกคนละสองอย่างเร็ว เอาเลยวันนี้แจกนะจ๊ะ เอาหยิบเสร็จแล้วช่วยยกมือขอบคุณด้วยค่ะ เอาคนละสองอย่างสองอย่างหยิบเลยลูก เอาข้าวมันไก่ก็สองถ้วยก็ได้เอาให้อิ่มเลย อ้าวช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับครับ ยกมือขอบคุณด้วยครับ เอาไปให้น้องเหรอลูก ใส่ถุงเอง ตะวันนะข้าวมันไก่สองถ้วยแล้วเหรอลูก อ้าว ช่วยยกมือขอบคุณด้วยครับตะวันครับ หนูเอาไปให้ใครคะ ค่ะให้พี่กับหนูเหรอคะ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ จ้าจ้า ไปเลยลูกไปเลย ขอบคุณด้วยยายขอบคุณครับหรือยังครับไป เอาหยิบเลยลูก เอาเลยครับ ครับ สองอย่างหยิบเลยนะจ๊ะ
ของฟรีเหรอ
จ้า กินอันไหนหยิบเลยลูก มีฮอทดอก มีขนม มีข้าว เหลือแค่นี้แล้วลูก คนละสอง ฮอทดอกสองไม้ก็ได้ลูก หยิบเลย
ไปเลย
เอาหนูหยิบเลยนะลูก เอา
เอาอันนี้สองไม้ได้ไหม
อันนี้สองถุงนะ ยกมือขอบคุณด้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง จ้า เดี๋ยวไปใส่น้ำ หยิบเลยคนละสองชิ้นลูก ฮอทดอกก็ได้ ข้าวก็ได้ คนละสองอย่าง สองอย่างอะ แล้วก็ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จ้า นี่เอาฮอทดอกก่อนก็ได้ลูกป่ะ
กี่อันน่ะ
เอาหยิบเลย ไป จับไปตักน้ำจิ้มเองนะลูกนะ เอาอะไรหยิบเลยจ้า
เอาเลยลูก เอาเลย หยิบเลย
เอาจ้า ของฟรีลูก มีคนใจบุญทำบุญนะ เอาสอนได้คนละสองถ้วย สองถ้วย เอาเลย เอาเลยจ้า เอาฮอทดอกก็ได้ จ้ะ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะ ไม่ตา เอาหยิบเลยจ้า วันนี้แจกลูก เอาไหนหยิบเลย หยิบเลยจ้า อยากได้ไหนหยิบเลย หยิบเลย มีฮอทดอกอีกสองไม้ลูก
ไม่มีข้าว
จ้า หยิบเลยลูก เอาช้อนทางโน้น ได้ไหนหยิบไปเลยลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับ มาผสมกันครับ สองอย่างลูกอ่ะ
เอาแล้ว หยิบมาเลย
เอากินเลย เอาเลย เลย สองอย่าง สองอย่าง
ระวังหก ระวังหก
แล้ว ของฟรีลูก จ้า ค่ะ ครับ นี่ก็ได้นี่ตัว เอาเทเลย สองถ้วยรวมกันจะได้อร่อย เออ ส้มตำก็ได้ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับ ของฟรีลูก ได้คนละสองอย่าง เอาไหนเทเลยเลย เทเลยจ้า เอาเลยสองถ้วย สองถ้วย ไปกินให้อิ่มเลยลูก ช้อนอยู่ทาง ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ ครับ อุปกรณ์จื นี่ลูก ไปหยิบช้อนเองนะ ช้อนอยู่ทางโน้นลูก อ้าว มีวันนี้มียำมาม่าวุ้นเส้นผสมกัน อยากกินอันไหนหยิบเลยลูก คนละสองอย่างสองอย่าง
เอาเลยหยิบไปเลยเลย
หมดแค่นี้แล้วเอาเลย
เอาเลย
เทรวมกันเลยเหรอ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยจ้า ครับ
เอาอันนี้ได้ไหม
ได้ ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ
อันเดียว
จ้าช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะครับ เอาไหนหยิบเลยลูกยกมือขอบคุณด้วยค่ะ เอาสองอย่างนั่นแหละ ค่ะครับ
9 ถังอ่ะพ่อ
เอาของฟรีลูกอยากได้ไหนหยิบเลย
9 ถัง
ที่แก้วละไฟอ่ะ
เอา ลูกอยากได้ไหนหยิบเลยจ้าเอาเลยเทเลยสองถ้วยสองถ้วยเอาให้อิ่ม มียำมาม่าวุ้นเส้นด้วยนะ
น้องนี่น้องนะ
ส้มตำด้วยเอาเลย
ตัง มาฝากลุงไว้ลูก ตังฝากลุงไว้
<laughs> เอาอยากกินเพียไหนหยิบเลยลูกหมดแค่นี้แล้วจ้า หนู สองถ้วยเลยนะช้อนอยู่ทางโน้นนะลูกนะ เอาสองถ้วยสองถ้วยค่ะ ยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ค่ะช้อนอยู่ทางโน้นลูก เอาสองถ้วย
เนี่ย
กินไหมของแจกลูก อ้าว
วันนี้แจกฟรี
แจกฟรีจ้าเหลือแค่นี้แล้วลูก กินไหนกินยำคนละสองถ้วยสองถ้วยเอาเลยยำมาม่าวุ้นเส้นผสมกัน เอาไหนส้มตำหรือยำลูกหยิบเลย
เอาสองอย่างได้ไหม
ได้เลยเอาหยิบไปเลยลูกอ่ะหยิบเลยวันนี้แจกเหลือแค่นี้แล้วลูก แจกนะจ๊ะเหลือแค่นี้แล้วใครเอาอะไรหยิบเลยใครเอาอะไรหยิบเลยลูกหยิบเลยจ้าหยิบเลย
เอาผสมกัน
แล้วแต่หนูเลยลูก ช่วยยกมือขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาเลยขอบคุณครับ
ลืมช้อนแปลช้อนก่อน